สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ใกล้เวลาที่คนอิสราเอลจะพ้นจากสภาพการเป็นทาสของอียิปต์นะครับ แล้วก็ใกล้เวลาที่จะออกเดินทางแล้ว ก่อนที่จะออกไปถึงดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้นั้น พระเจ้าทรงกำชับคนอิสราเอลอีกครั้งผ่านโมเสสกับอาโรนนะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ สิบสอง ข้อ สี่สิบสาม พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า กฎเกณฑ์พิธีปัสกาเป็นดังนี้ คือห้ามคนต่างชาติกิน เรื่องที่กำชับนะครับ คือพิธีปัสกา พระองค์กำชับว่าห้ามคนต่างชาติกิน แต่ในกฎนั้นนะครับ ก็มีข้อปฏิบัติที่คนต่างชาติสามารถจะมาเป็นส่วนหนึ่งของพระยาเวห์ ผมขอแยกข้อบังคับนี้เป็นสองประเด็นนะครับ ในอพยพบทที่ สิบสอง ข้อ สี่สิบสี่ ส่วนทาสซึ่งนายเอาเงินซื้อมา เมื่อให้ทาสนั้นเข้าสุหนัตแล้ว ก็ให้เขากินได้ ประเด็นแรกนะครับ คือเรื่องคนใน ต่อให้ยาวอีกนิดนะครับ คือคนในครอบครัว ทาสถือเป็นคนในครอบครัว แต่พวกเขาต้องมีสัญลักษณ์ที่แสดงตัวว่าเขาเป็นคนในครอบครัว คือการเข้าสุหนัตนะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ สิบสอง ข้อ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก ส่วนคนอาศัยหรือลูกจ้างห้ามกิน ปัสกานั้นให้กินในบ้าน ห้ามเอาเนื้อไปนอกบ้าน และห้ามหักกระดูกของมัน พี่น้องครับ ลูกจ้างที่มาทำงานแล้วรับเงินไม่นับเป็นคนในบ้านนะครับ การกินปัสกานั้นให้กินเฉพาะในบ้านเท่านั้น ห้ามเอาเนื้อออกไปนอกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านก็เอาออกไปนอกบ้านไม่ได้นะครับ ที่สำคัญคือห้ามหักกระดูกของสัตว์ที่นำมาฆ่าสำหรับกินปัสกานะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ สิบสอง ข้อ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ให้ชุมนุมอิสราเอลทั้งสิ้นปฏิบัติตามพิธีนี้ ถ้ามีคนต่างด้าวมาอาศัยอยู่กับเจ้า และต้องการปฏิบัติตามพิธีปัสกาถวายพระยาเวห์ ก็ให้ชายนั้นทุกคนเข้าสุหนัตก่อน แล้วจึงให้เข้ามาใกล้และปฏิบัติตามพิธีนั้นได้ เขาจะเป็นเหมือนคนที่เกิดในแผ่นดินนั้น แต่ทุกคนที่ไม่ได้เข้าสุหนัตจะกินปัสกาไม่ได้ บทบัญญัติสำหรับคนพื้นเมืองและคนต่างด้าวซึ่งอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้าจะต้องเป็นอย่างเดียวกัน พี่น้องครับนี่คือประเด็นที่สองนะครับ ข้อตกลงสำหรับคนนอก ถ้าพวกเขามาอาศัยอยู่ด้วยกันแล้วอยากรับปัสกาด้วย พระยาเวห์ก็มีใจเมตตานะครับ โดยพวกเขาต้องทำสัญลักษณ์คือการเข้าสุหนัต ถ้าเข้าสุหนัตแล้วก็สามารถรับปัสกาได้ ถือเป็นคนใน เป็นคนของพระเจ้านะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะคนที่มาอาศัยหรือคนต่างด้าวนะครับ แต่กำลังรวมถึงคนพื้นถิ่นที่คนอิสราเอลกำลังเดินทางเข้าไปยึดครองนะครับ ถ้ายอมเข้าสุหนัต พระเจ้าก็นับเขาเป็นส่วนของพระองค์ นับว่าเป็นคนในนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบสี่ พระเยซูจึงตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ว่า ถ้าใครต้องการจะติดตามเรา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง รับกางเขนของตนแบก และตามเรามา พี่น้องครับสำหรับพวกเราเวลานี้นะครับ การที่เราจะเข้ามาเป็นส่วนของพระเจ้านั้น เราไม่จำเป็นต้องทำสัญลักษณ์ด้วยการเข้าสุหนัตทั้งร่างกายแล้วนะครับ แต่พระเยซูบอกว่า คนที่ตั้งใจจะเชื่อฟังติดตามพระองค์จะต้องเข้าสุหนัตทั้งใจ คือการปฏิเสธตัวเอง หมายถึงการตัดความต้องการของตัวเองออกไปนะครับ แล้วใส่พระประสงค์ใส่ความต้องการของพระเจ้าเข้าไปแทนที่ เราจึงจะถูกนับว่าเป็นคนในของพระเจ้าพระบิดาผ่านทางพระเยซู และเราจะได้รับพระวิญญาณของพระเจ้าภายในชีวิต เราจะได้รับแผ่นดินที่ทรงสัญญาคือแผ่นดินสวรรค์บ้านของพระเจ้า อยู่ที่นั่นเป็นนิจนิรันดร์ พี่น้องครับ ไม่ใช่แค่เพียงอนาคตนิรันดร์กาลเท่านั้นนะครับ แต่การเป็นคนในของพระเจ้า จะนำให้เรารับสันติสุขท่ามกลางปัญหาและการถูกข่มเหง นี่เป็นความสุขที่คนนอกไม่สามารถมีส่วนได้ พี่น้องครับ วันนี้เราเชื่อในพระเยซูมารับพระคุณและถูกไถ่มาเป็นคนในแล้ว พวกเราได้ทำสัญลักษณ์ว่าเราเป็นคนในด้วยการเข้าสุหนัตทางใจแล้วหรือยังครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเมตตา พระองค์ทรงรักพวกเรา และพระองค์ประทานทางรอดให้กับเราคือทางพระเยซูคริสต์ วันนี้เราเป็นคนนอกที่รับพระคุณของพระองค์ที่ได้เข้ามาอยู่เป็นคนใน ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์และรับสิทธิในการเป็นลูกมาเป็นคนในครอบครัวของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ที่เราไม่ต้องทำสัญลักษณ์ทางร่างกายแล้ว แต่ขอพระเจ้าเมตตาให้พระวิญญาณพระองค์ให้กำลังเรา ที่เราจะทำสัญลักษณ์นี้ทั้งใจ คือการตัดความต้องการของเรา เราขอทรงโปรดเมตตาที่ใส่ความต้องการหรือพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเรา และขอเราจะเชื่อฟังทำตาม เพื่อน้ำพระทัยของพระองค์จะสำเร็จและเป็นจริงในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติหน้าที่ในการทำให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ ขอทรงโปรดนำเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ